อ่าไม่เป็น
หายแล้วสุพรรณไปไหนวะน่ะ
จะหายไปได้ยังเจ
ไอ้สุพรรณไปกับเขาอะนะ
ฟันมันแข็งแรงแล้วเหรอ เหรอโอเคโอเค
สุพรรณอยู่ในกลุ่มปะวะ
ฮัลโหล แป๊บแป๊บพี่กำลัง
มาตามาตา มาตาพ่ออยู่นี่
อยู่นี่หว่านู่นไง
จานจานนี้ของใคร
บินไม่รอน้องเลยฮะน้องก็พยายาม เออรอน้องมั่งไอ้ชิบหาย สุพรรณ ลงสวยมาก ไปมาลูกมา มาลูกมา มาเก่งมาก
ยังไง
มา
ก่อนนะสายพันธุ์อะไร
มาก